สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนมื้อนี้พ้อกับช่องกระแตน้อย Channel มื้อนี้สิพาพี่พาน้องไปยามเบิ่งลีค่ะ ไปยามลี
ยามถุง
เพื่อได้ปลา
ไป ไปฮะนี่
ไปค่ะ
พาพี่พาน้องชมบรรยากาศเขียวๆทุ่งไร่ทุ่งนาครับบรรยากาศครับ บรรยากาศ หน้าบ่าวกำกับกระแตครับ
เขา
<coughs>
กำลังมาน
เขากำลังม่านครับเขา พาพี่พาน้องมายาม เบิ่งลีเผื่อมันได้ครับ โดดบรรยากาศงามๆครับบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนา ตามไร่ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮา
ฝนเพิ่งหยุดตก
ฝนก็ฮักกะเซาตกครับ บรรยากาศครึ้มๆครับมื้อนี้ อยู่ไกลอยู่บ่แต่
นี่ละ
<laughs> มันบ่แม่นเป็นลีดอกครับใส่ถุงใส่ท่อครับ บรรยากาศงามๆเขียวๆครับ ฝนตกเช้าฮักกะเช้า
ฝนตกเช้าใหม่ๆ
ฝนตกเช้าใหม่ๆปลามันก็สิเบินครับอ้าว มาเบิ่งครับมาลุ้นครับมาลุ้น ว่ามันสิมีบ่มีครับ
โอ้ มื่นเด้
ครับ
เบิ่งก่อน
มันก็สิเป็นถุงแนวนี่ล่ะครับ ใส่ท่อครับใส่ท่อลงตามคันไถนาเขาเอิ้นครับคันไถนา
มีบ่ล่ะ
จักแล้ว <laughs> รุ่นครับรุ่น
ได้แหละ คือมีซีรี ห่วย
มันอ้อ
เห็นกระปู มีกระปูมีกระปู กระปูค่ะพี่น้องกระปู นี่ คือหนีบดีแท้นี่ อะ
ให้เบิ่งใกล้ๆครับให้เบิ่งใกล้ๆครับอ้าวนี่อ้าวรุ่นครับรุ่น
ได้เลย เห็นบ่ อ้าวมีอยู่ตัวนี่
อ้าว
โอ้
มันพอได้ปิ้งบ่เลย
ฮะ ก็บ่ได้บ่
อ้าว บ่าวกำพามาเบิ่งครับมัน
มีอิหยังแหน่
รุ่นครับว่ามันมีหลายมีน้อยครับ
สิพอได้กินบ่มื้อนี้ โอ้ ฝนตกเช้าใหม่ๆ อากาศสิเย็นๆ แหน่จักหน่อยค่ะ อยากเป็น <laughs> สิหนาวๆ
สิหนาวๆ จักหน่อยครับ อากาศมันเย็น
ฝนตก
ฝนตกแนวนี้ เบิดคืน น้ำท่วม ผู้ที่น้ำท่วม บ่าวกำให้ก็เป็นกำลังใจให้เด้อครับ สู้ๆ ไปนำกันครับ
นี่
ผู้ที่น้ำท่วมครับ นี่ครับ มันก็สิยุบ
ได้อยู่ตัวนี้
เบิ่งครับ นะ บ่าวกำสิพาเบิ่งครับ เอ้า ได้พอปิ้งอยู่ตัวครับมื้อนี้ เอา
เดี๋ยวยามปลาลีแล้ว
เก็บบักถั่วก่อนครับ
เก็บเอาบักถั่วไปตำกินกับปิ้งปลา
บ่าวกำสิพาไปเก็บเอาบักถั่วครับมื้อนี้ ชมบรรยากาศของไฮ่ทุ่งนา ทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ โอ้ย บรรยากาศเขียวๆ ข้าวกำลังมานครับ กำลังสิออกลูก ออกฮวง บ่าวกำพาย่าง พาย่างมาเบิ่งสวนบักถั่วยายครับ ยายนี่คือแม่กระแตครับ เขาเอิ้นกับแม่เฒ่าครับ <laughs> แม่เฒ่าบ่าวกำครับ
ม่อน แล้ว
มีผู้ติดตามอยู่เด้อครับ พุ่นๆ นั่งนำก้นมันครับ <laughs> บรรยากาศกำลัง ฝนกำลังเงียบๆ เงียบๆ เงียบอยู่ครับ ก็บ่แฮงครับ ตกแต่พอดีซุ่มๆ เย็นๆ ครับ บรรยากาศบ้านเฮา มันก็สิอยู่
เสียงนก
เสียงนก เสียงกาฮ้อง เสียง บ่าวกำสิพามาเบิ่งบักถั่วยาย นี่เก็บไปตำไปกินกะนี่ล่ะถั่ว อีกสวนอีกตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่งอยู่เทิงครับ สวนหนึ่ง <laughs> นี่แหละครับ ถั่วยาย ครับ บ่าวกำสิพาเบิ่งสวนบักถั่วยาย นี่ครับบักถั่วยาย หน่วยงามๆครับ บักถั่วลาว กำลังสิตึงครับ ก็เขาเอิ้นกำลังสิตึงครับ นี่แหละครับ บักถั่วยาย ให้เบิ่งใกล้ๆครับ ให้เบิ่งใกล้ๆ บักถั่ว พู้น น้องกระแตไปพู้นแล้วครับ <laughs> พู้นนี่ป่ากล้วยครับ ป่ากล้วยอยู่ข้างหนองสาครับ แต่คันสาครับตัวนี้ มีคันสาครับ อยู่คันสาครับ มีหนองน้ำนี่ครับนี่ เดี๋ยวไปแลงบ่าวกำสิตึกให้เบิ่งอยู่ครับนี่ ให้น้ำนี่ยังหลายอยู่ครับ น้ำนี่ป่ากล้วยครับ ป่ากล้วย ยายเพิ่นปลูกไว้ครับ น้องกระแตสิพาไปเบิ่งหยังน้อหั่นนี่เนาะ พาไปยามลี่อีกครับตัวนี้ <laughs> ครับ พยายามลี่ครับตัวนี้ <coughs> ตัวนี้ลี่ครับตัวนี้ ตัวนั้นเป็นใส่เป็นท่อครับ ท่อมัด เอาถุงไปมัดใส่ เฮ็ดคือลี่นี่แหละครับ ไปตัวนี้เป็นลี่อยู่ใส่กับหน้าหนองสาครับตัวนี้ ครับ น้ำมันก็สิไหลจ๊อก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 ประมาณนี้นะครับ น้ำฝนหากะตกครับ
มันก็เซา
มันก็เซาใหม่ๆครับ
โอ้ นะครับ
เบิ่งครับ กระแตน้อยกำลังยามเบิ่ง บ่าวกำนี่ย่างไปครับ เป็นสะพานครับ บ่าวกำย่างยากอยู่ครับ
<laughs> บ่
<laughs>
มีกะปูอยู่
มีกะปูอยู่บ่
มีกะปูอยู่สองตัว แต่บ่มีปลา
<laughs> ตัวนี้บ่มีปลาครับตัวนี้
มีกะปูสองตัว มีกะปูสองตัวค่ะ
มื้อนี้
มื้อนี้บ่หมาน
เรียกที่นี่บ่หมานปานใด๋ หมานแต่กะปูว่าซั่นครับ มื้อนี้เมนูบ่าวกำก็สิไปปิ้งปลากับติดตำบักหุ่งครับ มื้อนี้เมนูบ่าวกำ นะ เอา บ่าวกำพาชมบรรยากาศงามๆ ท่งไฮ่ท่งนาครับ เอา ไปแซ่บๆนำบ่าวกำครับฮะนี่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวกำครับ ในช่องกระแตน้อย Channel ครับ บ่าวกำสิพามากินตำบักหุ่งปิ้งปลาครับมื้อนี้ แซ่บๆนำกัน ผักก็มีผักกาดขาวครับ กับบักถั่วพูครับ บักถั่วพูครับ หน่วยงามๆนะครับ บักถั่วพู ก็มีผักกระถินครับ ยอดกระถิน ยอดมันครับ นี่ครับ ก็ยอดงามใหญ่งามๆครับ กะปลาได้มาก็นี่แหละครับ ตัวพอดีครับ พอดีเลยครับ ปลาลงลี่ครับ ลงลี่ลงตอนครับนี่ ฝนตกครับ ฮักกะเซาว่าหั่น ฝนครึมๆ อยู่ครับ มา แซ่บๆ นำบ่าวกำครับมื้อนี้ อ่ะครับ จวดๆ เลยครับ อ่ะ ตำบักหุ่งกับปิ้งปลาครับมื้อนี้ ตำบักหุ่งก็สุดยอดเลยครับ เผ็ดจวดจัดเลยนะครับ มา มาครับ มากินนำบ่าวกำ เผ็ดจวดจัดเลยนะครับ ก็พวกอะ มาแต่สวนยายครับ ก็พวก อยู่ข้างๆ บ่อกบบ่าวกำนะครับ เดี๋ยวจักมื้อบ่าวกำสิพาไปเบิ่งอยู่ครับ ข้างบ่อกบกับบักถั่วพูครับ จวดจ้าดขนาดครับ เผ็ดได้ใจขนาดครับ ปลาก็พอดี ตัวพอดีกินครับปลา กินข้าวไปนำ ฟังเสียงนกเขาขันไปนำนะครับ และบรรยากาศพอดีครับ ยอดกฐินจะยอดใหญ่ๆ ครับ จวดจ้าดครับ จวดจ้าด เริ่มแล้วครับ เริ่มสิเผ็ดแล้วครับ ครับ ผมก็พูดครับ สดคำหนึ่งถึงก็ท้องแตกครับ ตัวปลาครับ ถึงอกถึงใจครับ โอ้ เผ็ดอยู่ตัวครับ ปลาดุกปิ้งครับ หม่องมันแซ่บหม่องหางมันครับ มันสิกรอบๆครับ กรอบดีครับ เพราะว่ามันกรอบพอดีเลยครับ หางมันครับ ทอบดูดเข้าไปเลยครับ ก้างมันสิบ่ค่อยแข็งครับ ผักกาดขาวครับ พอดีเลยครับ ผักกาดกรอบๆ ครับ ครับ คุณครับ ขาแจ๋วนะครับ เริ่มซีดซาดแล้วครับ หางมันครับ สุดยอดครับ หม่องหางมันดีครับ เผ็ดได้ใจขนาดครับ ยังเผ็ดยังสดครับ ว่าสิบ่เผ็ดครับ เผ็ดดีขนาดครับ โอ้ สุดยอดครับ เผ็ดได้ใจครับ นั่งกินอยู่ข้างฟาร์มของหอยเพิ่นนี่แหละครับ โอ้ย เผ็ดอยู่ตัวครับ ยังเลยครับ เผ็ดจวดจ๊าดขนาดครับ อุ้ย สุดยอดเลยครับ หลังผมก็เป็นสระครับ หม่องเลี้ยงกบครับ เลี้ยงปลาครับ กบน้อยครับ อยู่ข้างหลังผมเนี่ยครับ มื้อใดสิถ่ายเบิ่งอยู่ครับ โอ้ เผ็ดหลายครับ สุดยอดเลยครับ มื้อนี้กินตำบักหุ่งครับ เผ็ดสุดยอดครับ โอ้ย ถึงอกถึงใจขนาดครับ บ่าวกำก็ขอบอกขอบคุณนะครับ พี่น้องที่กดติดตามบ่าวกำ ทุกคอมเมนต์บ่าวกำที่คอยทยอยตอบครับ ที่คอยตอบไปเรื่อยๆ ครับ โอ้ย มื้อนี้กินกับตำบักหุ่งกับปิ้งปลามื้อนี้ครับ สุดยอดเลยครับ มื้อนี้ก็บ่าวกำก็ฝากพี่ฝากน้องนี่นะครับ ช่องกระแตน้อย Channel ครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ